สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคครูกับช่อง cool wanchalerm อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาสร้าง แบบฝึกหัดนะครับ Interactive นะครับในรูปแบบของการจับลากวางลากวางนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาสร้างเจ้าตัว Live Worksheet นะครับ ในรูปแบบของแบบทดสอบที่เป็นแบบจับลากจับลากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นโดยการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณครูได้ทำการเตรียมนะครับ เตรียมแบบทดสอบที่เป็นรูปแบบ ลากวางลากวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาก็ทำการสร้างครับ มาที่ make interactive worksheet มาที่ get started นะครับ ทำการเลือกไฟล์นะครับ ไฟล์รูปภาพ ที่เป็นแบบทดสอบในรูปแบบของการ ลากวางนะครับ ลากวาง ผมก็เลือกมาทำการอัปโหลดนะครับ อัปโหลด โอเคนะครับ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่าง ข้อสอบที่เป็นแบบลากวางนะครับ ผมเชื่อว่าในรูปแบบนี้อาจจะไม่เป๊ะนะครับ อาจจะไม่ลงล็อกกับเงานะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคเฉยๆนะครับ เริ่มต้นก็ทำการวาดตัว name ขึ้นมานะครับ วาดกล่องขึ้นมา ไม่ต้องพิมพ์อะไรนะครับปึ๊บ ลงไปแบบนี้ ถัดมานะครับ ถัดมา เราก็ทำการ คลุมในส่วนของ คำถามนะครับคำถาม จืบนะครับ คลุมลงไปนะครับ จากนั้นก็ คลิกนะครับเพื่อพิมพ์ keyword นะครับ ก็คลิกลงไป พิมพ์คำว่า drag นะครับ colon 1นะครับก็คือข้อที่1นะครับ ทีนี้เราก็มาหาเฉลยครับ เฉลยของ วัวก็คือตัวนี้นะครับ ก็วาดคลุม จากนั้นก็คลิก drop นะครับ drop drop 1 นะครับ เดี๋ยวลอง preview ดูก่อนนะครับ ลอง preview ดูก่อนว่ารูปแบบจะเป็นอย่างไรนะครับ ทำการ preview นะครับ โอเค เราก็จะเห็นเป็นกรอบขึ้นมาถูกไหมครับ เป็นกรอบขึ้นมา ลองลากดูนะครับจืบ ลากได้แล้ว วางได้ไหมปึ๊บนี่นะครับจากนั้นก็ finish โอเคนะครับแสดงว่า ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ เราก็ทำการแก้ไขครับให้มันครบนะครับก็มาที่ รูปดินสอนะครับทำการแก้ไข ตัวถัดไปเลยนะครับอันนี้ก็ทำการวาดครับ เข้าให้นะครับวาด แล้วก็พิมพ์ ข้อต่อมานะครับ drag นะครับ ag นะครับ to นะครับ วาดให้สวยๆนะครับให้พอดีพอดีพองามนะครับ <laughs> อันนี้ก็ drop นะครับ to นะครับ ต่อมา drag นะครับ three แม่ไก่แม่ไก่ ก็ drop นะครับ three นะครับ sheep นะครับแกะ ก็ drag นะครับ เอาพิมพ์ไม่ถูกนะครับ drag ถ้าพิมพ์ไม่ถูกก็น่าจะใช้งานไม่ได้นะครับดังนั้นก็ตรวจสอบดีๆนะครับ ก็มา drop ลงมาตรงนี้นะครับ drop four นะครับ ก็สุดท้ายก็ drag five นะครับ ก็มา drop นะครับ five นะครับโอเคนะครับลอง preview ดูนะครับปึ๊บ ช่องนี้พิมพ์ได้ไหมนะครับพิมพ์ชื่อได้นะครับ ลองวาดเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แม่ไก่นะครับ ลองใส่ไปมั่วๆนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับก็จะอยู่ตามกรอบที่เราได้ทำการวาดลงไปนะครับอย่างเช่นรูปนี้เห็นไหมครับ แสดงว่ากรอบผมนี่ยังไม่พอดีไม่สวยนะครับก็สามารถกลับไปแก้ไขได้อันนี้กรอบซ้อนทับกันนะครับ ก็ลองมาตรวจเช็คนะครับ ก็ finish ดูนะครับ ได้2คะแนนนะครับ เราอาจจะกลับมาแก้ไขนะครับให้กรอบมันพอดีพอดีนะครับ เมื่อก่อนมันสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ แต่ตอนนี้ทำไมมันคลิกไม่ได้แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเอา ประมาณนี้แหละนะครับโอเคหลังจากนั้นเราก็ทำการ เซฟนะครับเช่นเคยนะครับ เซฟนะครับ Private นะครับ ก็บอกเป็นแบบทดสอบ ลากวาง โอเคนะครับ แล้วก็ทำการเซฟนะครับ ทำการ add to my workbook นะครับ เช่นเคยมาที่ account มาที่ worksheet นะครับ ก็จะพบ แบบทดสอบของเราเพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ ก็นำลิงก์นะครับนำลิงก์ไปให้นักเรียน หรือว่าจะคลิกที่ตัว Google Classroom นะครับ เพื่อที่จะทำการ add เป็น assignment ให้นักเรียนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของแบบทดสอบนะครับ ก็คือรูปแบบของการลากวางลากวางนั่นเองนะครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไปนะครับ เราก็จะมาสร้างอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือรูปแบบของการ ให้เลือกเป็น choice นะครับ แบบ drop down นั่นเองนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็ตามชมกันต่อได้ในวิดีโอถัดไปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ